องน้ำสอง ออกมาแล้วกองเขียวแล้ว ห่อตัว แรงมาก
พอปะ
ที่หลังไม่มีเล่นว่ะที่หลังไม่ได้เล่น
แฮมเอาเงินกูไป
โอ้กูตกใจเฮียดูว่าตัวเฮียได้กระโดดมาหงอคง
ปกติ
ไอ้เฮียแม่งพุ่งมาแบบ
ช่วงนี้ร้อนเลยกันเข้าใจว่าคนร้อน
แม่งดูว่าเจ็ดเมื่อกี้เจ็ดแดงเข้ามาเอาไม่ใช่หงอคงนี่หว่า
กูก็อยากกินข้าวบ้างเหมือนกันนะเว้ยปั้น
อาจจะลบมีกูได้
มีมาไปไหน
โอเค
เอ๊ะสมองไม่ถึง
มีคนเข้ามาในไซต์เลย
เดี๋ยว
โดนแท็กกูโดนบาย มาแป๊บ
ช่างแม่งทีริต้าก่อนแล้วกัน
ยังมีเทเลตอยู่ แค่อารามบัตร
มีตัวหนึ่ง
เฮเตอร์โคตรคมเฮ้ยมันวาขึ้นวอลมั้งวอลขึ้นวอลมั้ง
นะระวังลองเฮเว่นระวังเฮเว่น
อาจจะเก็บปืนเราไปแล้วก็
ตาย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 
I can't do this all day.
นี่ กี่ใครวิ่งวะ นี่มีแท็บ อยู่
จะดีต่อ
ไอพวกที่ชนะก่อนสองตา
ไอโอเมนมันคงบอกเพื่อนน่ะว่าแบบ เฮ้ยเอบีคนอยู่เพื่อน มันก็ไม่เยอะมันไม่ต้องโยน
ตีดวนต่อดิ ไอ้
เฮ้ยฮอมีนะ
ชิด
120
ตายละ
ฮะ
ลงมาหรอ
กับบีเกี่ยว
เฮ้ยลงมาจริง มิด
เยเบนติ
ที่ขวารอดที่ขวารอด
แฝงไอ้เหี้ย
ขวา
3-1ทำไง
อ้าว
เวชมาร์
ไอ้เรามัน easy มาก่อนเลย ไอ้เหี้ย question mark ดีนักไอ้สัตว์
เอาตัวดีไปเจ
อ้าว
ตัวดี
อ้าว อ้าว
ตัวดิฟนี่ดิฟยังไงวะ ขอดูให้ชัดๆหน่อย
อ้าว
อ๋อฝั่งเราเก่งกว่าเลย
อ๋อโอเคโอเคชื่นใจ
เนี่ยอยู่ขอบสโมกสไปมันฟักเกอร์
ไอโอเมนเพื่อนมึงจะตายหมดแล้วเพื่อน อ้าว
ผมเองอยู่นู่น เพื่อนมึงก็ตายหมดแล้วเจ
6 6 5 16ไอ6 3 4 3 4อยู่มิดอยู่มิดไอเตียนตีทำไมวะ
บอมดรอปรอได้เจเดี๋ยวพีคนะ
มันมีออฟนะระวัง
ปล่อยไม่ตาย
ไอเจสนี่ตายไปแล้วนี่
อ๋อตายแล้ว27โซวา
ไม่รู้มันเปลี่ยนปืนแล้วป่ะ เฮ้ยไม่อยู่แล้ว
เฮ้ยออมป่ะ
รอรับบอทอยู่
ตี
อ้อมบีเป็นไม่ได้เจอ้อมบีเป็นไม่ได้เอ้ยมิดมิด
ไม่อ้อมว่ะ
มีออฟมีออฟออฟมาดิ
เจ
อยู่ไม่เอาเดี๋ยว เอามา
เอาไปเนี่ย
Last round in the half.
ไอเจแชนตีโคตรคุ้มอ่ะ
ตอนแรกเห็นเหลือ3ตัวก็เลยจะใบให้ไอบีแม่งเก็บอย่างไว2ตัว
ไอเดียวให้
เจไม่ไหว
หมดเลยช็อตกูกำลังกำหมัดอ่ะไอบีแม่งเก็บไปหมดละไอ้ฮะกำลังแบบ หมัดชนกัน อ้าวเซิร์ฟเวอร์ตายอย่างงี้จบ
อ่อนจัดอ่อนจัดไอเซิร์ฟเวอร์อ่อนจัดโดนเราสองตัวแล้วนะ โดนมัน
โอ้ยแล้วกูยิงเลยไม่โดนอะไร
ไปหลังไปหลังไปหลัง
โอเมโลมาก
เฮ้ยมีตัวนึงไอ้เจ๊
อุ้ยคมมาก
Spike down C.
คมมันจะไหนพี่
ขาตัวเองวะ
เอากูให้ตายไปเลยไปเหี้ยเออเอาให้กูตายไปเลยเหี้ย
ไอ้เหี้ยคมจัด
ทำไมพี่ขาตัวเองวะ
ถ้ากด reload อยู่
แม่งทำอะไรไม่ได้เลยไอ้เหี้ยกูไม่
ไหนไหนจะเออ่ะเฮ้ยมันมีอติแล้ววะไอ้เฮ้ยมิดมีมิดมี
Get out of my way.
อุ้ยถ่ายไวมากเลยเพื่อนกูว่าแม่งดันฮอตลอดเลย
ไม่จะเข้าไม่จะเข้า
It's you and me วันฮอ
บัตกู
ฮอเด้
กูตายแน่เลย
เอ้ามันตาย
อ๋อเดี๋ยวไอ้วันมอฮอไอ้เหี้ย
Last player standing.
มีฮอตัวหนึ่งมิดตัวหนึ่ง
120 120
Spike planted.
สวย
หอปะ
ยิงไม่โดน
ไอฮาร์เบอร์ฮอออฟวันเยลโล่เอาเดี๋ยวแฟงแฟง
Last player standing.
แฟงแฟงแฟงบีแฟง
Enemy remaining.
เฮียโดนเฟรมเด็ด
อ๋อ
แล้วเน็ตเป็นเนี่ยอะไรโอ้
เพื่อตายเพื่อตาย
120
Last player standing.
ผมมาจากไหน
B.
กูเนี่ยแหละตอนเนี้ย
ให้กูจะกดกับไอเจ
แล้วพอแค่นี้ละ
กดกับไอเจก่อนก็ได้
วอแต่มันยิงวะ
กินข้าวก่อน
รอ
โยเป็นสี่
บีบีมา
เสือเสือเสือ
พร้อมดอก
Down B.
จะลองเช็คก่อน
ไปดรอปไอแฮมกำลังล้วงหลังอยู่
ไม่มีไกล
สวยสวยมากสวยมาก
โดนเรามันก็แค่นั้นแหละโดนเรารัดอ่ะ
เงียบอยู่
สี่ตัวหนึ่งสี่ตัว
สวยสวยสวย
หูหัวแตกว่ะ
ไอเจมแม่งเอาสุดว่ะเอาคิวจอยตาย
มีคนนั่งอยู่เยอะเลย
สองตัวสองตัว86ตัวไอ้ตัวนึงด้วยกันตัวนึงด้วยกันดันเลยดันเลย
โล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 
เป็นโง่
หัว
เป็นโง่แต่ตอนนี้ไม่โง่แล้วมันน่าจะเก็บปืนเราไปละ
สองนัดนิดนึง
เฮ้ย
สองนัดครึ่ง
ไอป้อมโดนจับนั่งได้เหรอ
ทอม
ไอเจมแม่งไปไหน
อันแน่มีสแกนรอแป๊บนึงมีสแกนมีสแกน
กูสแลมดีโซให้คาสเต้
จะรอดได้ไงวะ
ไอ้เหี้ยแม่งสโลว์กู
พี่ปอสวย
ฟันเห็นกล่องบนบอร์ดกูปะกูไม่เห็น
ถูกไหมเนี่ย
เฮ้ย
กล่องฮาร์ด
ระวังระวังบัตร
80
ผมไม่ตาย
ไม่ตายไม่หยุดวันเนี้ย
55
โอ้ย55
รอดได้ยังไงวะ
55เหมือนกันโลอยู่110เกโก้อะสวย
คาสเต้กูเอาหมด
โอ้แม่งล้อมีเนี่ย
จะทายว่ะ
แต่ถ้าว่าสวยแล้วสวยแล้วมัน
สวยแล้วสวยแล้ว
กล้าม
เอสมึงหลายรอบ
เป็นปืนนะ
เรียกขวาใกล้
ข้างบน
โอ้ยข้างในซ้าย
ขวามีนะ
สวยสวยสวย
120โอ้โหผ่านไปกี่ศพ120เลส120เลสขวาสองตัว
One enemy.
120ข้างล่าง
เดนโลเดนโลสวยมากได้คลิปอีกแล้ว
จริงมีออฟไหมไม่มีไหม
ไม่น่ามีเราไม่มี
ใช่เหรอกี่โมง
เดี๋ยวกูหาข้าวให้
ตัวเลยโผล่มาแล้วนะ
ไม่เห็น
หัวจะไม่หลุดใช่ไหม
ไม่เห็น
หลังมาหลังมาหลังมา
เฮ้ยเฮ้ยตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
ไอ้หัวก็ขาด
แล้วก็ตรงร้อยบีตัว
เอ๋ยังอยู่ดีอะเจอไอ้บีจัดให้
นานเกินนี่เหี้ยโดดไปมา
ไอสัตว์เจอกูกระโดดหลอกล่อไอ้เหี้ย
หัวเจ๊กับหลุดไปเยอะ
ดี
เรารู้ลักกี้ไง skin ใหม่เจ๊
อย่างนี้เราไปต่อ
เฮ้ยมุมซ้ายมีนะใช่ชุบเลย
ขอบคุณมากบีกลับละ
รอ
เราได้สติแล้วโดนยิงหัวที่เอ้า
เฮ้ยหลังมาได้เดี๋ยว
พีทีมี
เอานี่
ไม่มาไม่ได้ไงเจ๊
เมื่อกี้กำลังหาไปอยู่
คิวยืนตรงนี้ไงกูเลยแบบงงอยู่
เอ้า
เอาเล็บ80เล็บ80
ไม่มาได้ไงอ่ะ
เมื่อกี้เจเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
One enemy remaining.
สวยมากสวยมากครับทุกคน
ตีไก่ละ
เมื่อกี้กูเห็นเลสแม่งอยู่ตรง
ไอ้คือกูไม่ได้สกอร์เพิ่มขึ้นจากเดิมประมาณ 5-6 ราวได้